ครบเครื่องเรื่องช่างเนาะนี่ผมจะมาติด กันวัวนะครับไฟช็อตช็อตวัวเนาะ รอบนานะครับไอ้รอบสวนยางเขานะ ผมจะวางเสาอยู่ ห้าเมตรต่อต้นนะเสาก็ไม่ไม่ใหญ่นะเสาเล็กๆอย่างนี้เนาะนี่ ทีนี้เรามาดูอุปกรณ์ก็มีแบตเตอรี่ครับ charger ครับแล้วก็กล่อง control เสานะครับอันนี้เสาดินแล้วก็ลวดนะครับ <coughs> ก็จะมี แผงโซลาร์เซลล์นะครับตัวนี้เอา หายไปหนึ่งโอ้หลุด โอ้นี่หลุดอยู่นี่นะครับ นี่ครับเป็นแผงเล็กๆอย่างนี้นะเพื่อนนะ แผงโซลาร์เซลล์นะครับวันนี้ เราจะชาร์จโซลาร์เซลล์ใส่แบตแล้วเอาแบตมาแปลงเป็น ไฟนะครับตัวนี้ เดี๋ยวให้ดูกล่องนะ เป็นลักษณะนี้นะเพื่อนนะ นี่ก็จะเป็นเสียบไฟบ้านนะครับ นี่ก็จะเป็นเสียบออกจากกล่องเข้าแบต นี่ในกล่องก็จะมีอะไรมาดูกัน ตัวนี้เป็นตัววัดไฟนะเอาเกาะแล้วก็ตอกลงดิน มันจะถ้ามีไฟมันก็จะขึ้นแป๊บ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 ตรงนี้ เวลาเราทำเสร็จนะ อันนี้ก็มีคู่มือให้ด้วย ตัวนี้ก็จะมีสองฝั่งนะ ฝั่งด้านนี้เป็น เอ ซี ไฟบ้านนะครับคือเราเลื่อนมาฝั่งนี้ก็เสียบไฟบ้านได้ ดี ซี คือไฟหม้อแบตเตอรี่แล้วก็เลื่อนมาฝั่งนี้ก็เป็นไฟ ดี ซี คือไฟแบต นะครับอันนี้สิบสองโวลต์ นะครับ ส่วนฝั่งนี้ เป็นตัวความเร็วก็คือความแรงครับ ตัวนี้สายดินนะ ตัวนี้ต่อเข้ากับลวดครับสายลวดก็จะเขียนไว้ชัดเจนเลยนี่ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น แบตเตอรี่นะครับ สายแบตเตอรี่ เขาจะเขียนไว้ให้เห็นเลยนะครับตัวนี้ ก็เสียบเข้าไป อย่างนี้นะ อย่างนี้ก็เสียบขั้วบวกขั้วลบเข้าแบตเตอรี่คือตัวนี้ นี่ตัวนี้นะ ตัวนี้คือ charger นะครับที่มาจาก โซลาร์เซลล์นะ ก็จะผ่าน อย่างนี้เนาะหันมาดู charger เขาก็จะเอาแผงโซลาร์เซลล์เข้า charger แล้วเข้าแบตนะครับ แล้วก็ไปเข้าแหล่งจ่ายไฟ นั่นก็หมายความว่า จากสาย charger นี้ก็จะ มาที่กล่อง control นะครับ ตัวนี้ อันนี้เข้าแบตนะ เพื่อนๆไม่งงนะ อันนี้คือสายแผงโซลาร์เซลล์คีบกับแบต ส่วนตัวนี้ก็คีบกับแบตเหมือนกันนะครับ ก็ ร้อย นี้ก็ต่อแบต แบตตัวนี้ เข้ามา charger นี่ครับ นะเข้าตรงกลางนี่นะเป็นรูแบต ส่วนสายโซลาร์เซลล์ก็ นี่ครับฮะ
ไม่เอา
<laughs> นี่ครับอันนี้เป็นตัววัดไฟนะเดี๋ยวเราจะต่อแล้วก็ไปไล่ดูไฟกัน นี่ กล่อง ตัวนี้เป็น เข้าแบตเตอรี่นะ ตัวนี้ พอเสียบไปไฟมันจะขึ้นฝั่งนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็นสายดินตอกหลักไว้ อันนี้ตัวแดง ใส่ลวดนะครับใส่ลวดที่เราล้อมนะ นี่เป็นไฟบ้าน เป็น เอ ซี นะ แบตเตอรี่ก็เข้า charger นี่ครับ charger ขึ้นสิบสามโวลต์ แผงโซลาร์เซลล์มันจะเข้ามาชาร์จเข้า charger charger ก็จะปล่อยมาชาร์จแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ก็จะปล่อยไฟเข้ากล่องกล่องก็จะปล่อยไฟออกรั้วนะครับ รั้วเราก็ นี่นะ นี่มืดแล้วนะนี่ก็ เป็นรั้วไม้ไผ่อย่างนี้ ตึงไว้ ก็ไม่ได้ลงทุนอะไรมากนะครับสำหรับรั้วนิดหน่อย นี่ก็ตาขุด ฝังรั้วอันนี้ก็วางไว้ก่อนนะเดี๋ยวก็มาจัดทีหลัง เข้านะเราจะมาไล่ ไล่ดู ที่มันพลาด ว่าตรงไหนจะพลาด สายรั้วเรา ยังไม่เห็นนะ ก็รู้กันว่าตรงไหนพลาด เพื่อนครับนี่ก็เป็นสายที่ผมดึงไปนะ นี่ผมก็ เอา ถุงนะก็จะมีถุงผูกผูกเป็นล็อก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 ไปเป็นรอบ สำหรับสายที่ไม้เปียกนะเพื่อน ผมเอาวัดที่พันตรงนี้นะแล้วก็ถุงยางพันอีกรอบหนึ่ง นะ ก็วิธีต่อก็อย่างที่บอกนะครับผมอันนี้เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะเขาจะชาร์จไฟทั้งวัน สองพัน กว่าบาทนะ นี่เขาจะชาร์จถึงสิบสี่โวลต์ ตรงนี้นะ นี่ครับ สิบสี่จุดสาม ก็จากแผงโซลาร์เซลล์นะมันจะเข้า charger เขาจะเขียนว่าแผงโซลาร์อยู่ตรงนี้แล้วเขียนบวกลบ ดำคือลบแดงคือบวก เขาจะมาแปลงไฟเป็นสิบสี่โวลต์ตรงนี้ แล้วก็ เราก็ มีสายนี่นะก็จะมี แดงกับดำคือแบตเตอรี่เล็กนะครับ ก็หมายความว่ามี บวกกับลบนั่นเองเนาะ เสร็จแล้วนะครับกล่องตัวนี้เนาะเดี๋ยวผมอธิบายอีกรอบ ก็จะมีสาย ดำกับแดงมาเสียบที่ต้นก้นนะครับ แล้วจะมีตัวรูปวอลุ่มนะครับเร่งความแรงของไฟแล้วก็ตัวสีดำนี้ ผมก็จะไปตอกใส่ดินนะครับ ส่วนตัวสีแดงนะครับเราก็ รูปปุ๊บมามาใส่ลวด นี่ครับใส่ลวดนี้เนาะ เห็นไหม โอเคนะเห็นน่าจะเห็นนะ นี่ครับใส่ลวดนี้ เอ๊ะทำไมกล้องผมไม่ชัดเดี๋ยวกันนะ อึ๊บ ครับใส่ลวด เวลาเราเอาสีแดงนะครับมาต่อบวกลบไฟกับตรงนี้นะครับก็จะพริบ ไฟกระพริบนะครับแสดงว่าไฟมันเข้ามาที่ลวดแล้วแต่ เราต้องมีตัววัดสัญญาณนะคือตัวนี้ ตัววัดสัญญาณนี่ครับจะเป็นตัวนี้เกาะ เกาะด้านบนอย่างนี้นะตัวนี้ก็เสียบที่ดิน แล้วไฟมันก็จะกระโดดดังแต๊บแต๊บตรงนี้แสดงว่าไฟมาแต่ถ้าแบตค่อยนะครับตัวนี้จะไม่โดดนะ แต่ว่ามือแตะๆมันจะช็อตนะครับ เสร็จเรียบร้อยประมาณนี้นะเพื่อนนะ ก็ดูช่องนี้ ครบเซตนะครับซ่อมตู้เย็นซ่อมพัดลมซ่อมเครื่องไฟฟ้าต่างเล็กๆแม้แต่ลวดไฟฟ้านะครับแผงโซลาร์เซลล์ก็ทำให้เพื่อนได้ดูกันเห็นชัดเจนแจ่มแจ้งนะครับก็ติดตาม ทางด้านเลียวไว้นะครับเดี๋ยวมีอะไรดีมาฝากอีกสวัสดีครับ